สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก FC ทุกคนทุกท่าน สวัสดีกับทางช่องศรัทธาปาฎิหาริย์เช่นเคยครับ ช่องศรัทธาปาฎิหาริย์ไม่มีกลุ่มไลน์ไม่มีไลน์แอดไม่มีการแนบลิงก์นะให้ดูเพื่อความบันเทิงกันเท่านั้นนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะ ดูคลิปนี้กันนะ คลิปนี้เป็นการวิเคราะห์ในส่วนของเลขมงคลฮานอยประจำวันที่ 11 นะครับ แน่นอนครับมาดูวันที่ 10 ก่อน ผลออกอะไรยังไง เห็นแต่ FC ทุกท่านบอกว่า มีเข้า 3 ตัวด้วย เดี๋ยวเรามาดูกัน เขียนผลก่อน เขาบอกมา 3 ตัวด้วยเดี๋ยวนะ มาจริงหรือเปล่า ทำไมมีเยอะจังนอยเนยเอ็กตรงเอ็กต้าอะไรเนี่ย <coughs> โอ้ เข้าจริงๆด้วย5 โมง 2 8 1 8 2ผมว่าได้เชียวต้องเป็นวันของเราบ้าง 7 6 โมงนี่7 3 2 5 9 1 ทุ่ม 0 1 5 8 1นะครับ มาดูในโพสต์ชุมชนก่อน โพสต์ชุมชนก็คือสมาชิกตั้งแต่ระดับกลางนะครับ และก็ระดับต้นนี่สามารถเห็นใบนี้เลย นะครับ ไม่ต้องดู คลิปก็ได้นะผมก็จะถ่ายลงให้นะครับ ผมบอกเด่น2ครับสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นในโพสต์ชุมชนอันนี้2 2มา2รอบ 28 25 27 28ไม่มี25กับ27อันนี้เป็น32เนาะผมให้แค่3คู่นะฮะ แล้ว3ตัวนี้ก็มี8 7 2 1 2 7และ1 2 8โอ้โหเกือบมานี่ตอนนี้เป็นเลข8เนาะ เข้า3ตัวตัวนี้ครับ1 2 8 8 2 1นะครับ เต็มเต็มดูจะได้8 7 2อยู่นะครับ ทีนี้มาดูกันในนี้ครับ5 โมงเนาะ2 8 1 8 2 5 โมงมีตัวไหนบ้างครับ มี7 7กับเลข8เห็นไหม มี8 1มีไหม มี8เนาะ8นะ ก็เลข2 8 2นี่มีอยู่แล้วนี่เพราะผมจำได้อยู่8 1โอ้โห เสียดายไม่มี ผมตัดสินใจมาเอา10ไงครับเพราะว่า10เป็นเลขพี่น้องอะไรมาตรงนี้เห็นไหม แต่พี่น้องมันกลับมา32แทนสลับกันกับตรงนี้ โอ้โห มันพี่น้องอีกฝั่งหนึ่งไงพี่น้องมันจะมี2ฝั่งใช่ไหมล่ะฝั่งที่เลขน้อยกว่าแล้วก็ฝั่งที่เลขมากกว่า นะครับแต่ก็มาอยู่รอบนี้นะครับ82 6 โมงครับ732เอ้ยรอบแรกกันนี่ก็มาตัวนี้3ตัวด้วย ปังตั้งแต่รอบแรกหนักๆเลย732นี่ก็782ดูผ่าครึ่ง73259ฟึบ ฟึบ <coughs> นี่73259 1 ทุ่มครับ01518นี่เด้งเลย นะครับ เลข1อันอื่นมันไม่มานะครับ เนาะโอเคนะครับวันนี้ก็มาประมาณนี้ นะวันที่11ครับ เอา67 ชอบตัวเดียวเลย89 28อีก17 14 1 12ออกเลขพี่น้องหัวกับท้ายอีก ให้ท้ายออกหัวให้หัวออกท้าย นี่128อีก ขอให้โชคดีทุกท่านครับขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจกันครับสวัสดีครับ